ดูดไขมัน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ไขมันหายวับพุงยุบตัวเบา หน้าท้องมันมันย้วย ใส่รู้สึกใส่อะไรก็อึดอัดอะค่ะ เราเวลาเราเอามือจับเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเยอะออกมาเยอะขนาดนี้ ไม่เคยคิดเลย เยอะมากเลย เอาไปเกือบสี่พันเนี่ย นี่ตอนแรกก็กลัวเหมือนกัน แต่พอมาทำแล้ว อย่างที่เมื่อพูดไปเมื่อกี้ทำเสร็จแล้วตัวเบาเลยค่ะ ก็อยากขอบคุณคุณหมอมากเลย คุณหมอน่ารักมากเลย พี่ๆน่ารักทุกคนตั้งแต่แผนกต้อนรับยันคุณหมอเลย สภาพแวดล้อมเลยก็คือสะอาด ทุกอย่างก็คือผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าปลอดภัย ยอมรับแต่นี่กลัวด้วย แล้วก็คุณหมอพี่ๆผู้ช่วยก็พยายามชวนคุยตลอดเลย ก็ผ่อนคลาย ก็ลุกเดินมาห้องน้ำได้เลยนะคะ หลังดูดเสร็จไม่ต้องพักฟื้นนะคะทำงานได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปต่อเวรดึกห้าทุ่มค่ะที่นี่คลินิกคุณหมอลูกหนูค่ะ สุดยอดเลยค่ะ บ๊ายบาย